สุดมือผมไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับระยะทางตรงนี้เฉพาะตรงนี้ก็ประมาณกิโลเมตรหนึ่งได้นะครับแต่ว่าถ้ากับปกติแล้วผมจะยืนตรงนี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าจะเต็มไปด้วยแถวคนไทยนะครับที่มายืนนะครับเพื่อเข้าแถว รอผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองเพื่อข้ามไปยังปอยเปตกัมพูชาโดยคนแรกนั้นนะครับจากวันแรกที่ผมมาเนี่ยบางคนมาตั้งแต่2 นาฬิกาเศษแต่ว่าวันนี้เห็นไหมครับนอกจากทีมเราจะมายืนรายงานได้แล้วก็ยังโล่งไปเลยจากเดิมเนี่ยที่นอกจากจะล้นไปจนสุดแนวหลังคาแล้วเนี่ยนะครับก็จะยาวออกไปข้างนอกมากกว่า2 กิโลเมตรแต่ว่าหลังจากที่มีมาตรการจากกองกำลังบูรพานะครับ ให้มีผลตั้งแต่ 8 นาฬิกาเมื่อวานนี้ในการรักษาความปลอดภัยสูงสุดห้ามคนไทยข้ามแดนไปยังราชอาณาจักรกัมพูชาคือเพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวดคนไทยทั้งที่เป็นพนักงานทุกประเภทของบ่อนของคาสิโนและก็สถานบันเทิงทุกชนิดในปอยเปตนะครับในการที่จะออกไปนอกราชอาณาจักรโดยคำสั่งนี้เนี่ยให้เข้มงวดในทุกด่านของที่สระแก้วก็เป็นผลให้คนไทยก็รับทราบคำสั่งเป็นส่วนใหญ่แล้ววันนี้นะครับภาพที่เคยมานั่งเข้าแถวกันอยู่ก็ไม่มีเกิดขึ้นครับ โดยมีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่ใช้มาตรการนี้เมื่อวานนี้เป็นความบังเอิญนะครับมีตัวเลขคนไทยที่เดินทางออกไปยังฝั่งปอยเปตหรือว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยทั้งที่ออกไปโดย boarding pass และโดยพาสปอร์ตเนี่ยตัวเลขบังเอิญตรงกันครับอย่างละ196คน รวมแล้วก็เป็น392คนเท่านั้นจากเดิมที่จะมีคนอย่างที่ผมบอกนะครับนั่งกันยาวเหยียดล้นออกไปยาวประมาณ2กิโลครับประมาณวันหนึ่ง 4,000 ถึง 5,000 คนแต่ว่าหลังจากเริ่มใช้มาตรการก็ไม่มีภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนที่จะข้ามแดนไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปตามมาตรการที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเป็นการเข้าไปดำเนินธุรกิจอย่างเช่นที่เห็นอยู่นี้นะครับครอบครัวนี้สามารถนำหลักฐานมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ได้ก็คือมีใบนะครับในการที่เช่าอาคารไว้แล้วก็มีญาติที่ประกอบธุรกิจอยู่ที่นู่นนะครับที่เห็นนี้นะครับใส่ชุดสีชมพูนี่เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้ไปได้ก็คือตอนนี้เนี่ยจะเข้มงวดนะครับหรือภาษาชาวบ้านเนี่ยก็พูดกันว่าเหมือนกับตอนนี้ต้องการตัดเส้นเลือดใหญ่ก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ่อนของกัมพูชาเนี่ยก็จะไม่อนุญาตให้เดินทางออกไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็จากมาตรการดังกล่าวนะครับก็ยังมีเสียงสะท้อนจากคนไทยที่ทำงานในบ่อนที่กัมพูชาว่าถ้าเกิดว่ามาตรการนี้เนี่ยไม่ผ่อนคลายก็อาจจะได้รับผลกระทบไปฟังเสียงของคนไทย2คนที่เมื่อเช้านะครับเราได้ทีมข่าวเราได้สัมภาษณ์ไว้ครับ
ก็อยากให้มันเหมือนเดิมอะเพราะว่า คนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำ ไหนจะค่าบ้าน ไหนจะค่าน้ำค่าไฟที่ภาษาค่า นี่ก็ เดี๋ยวไม่กี่วันก็ค่าไฟก็เป็นเหน็บที่ประตูบ้านแล้ว
ทีนี้เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงว่าข้ามไปแล้วมันจะหรือว่าคนทำงานไม่มีปัญหา
โอ้ อิสรา ใช่อิสราเอลหนักกว่านี้คนไทยก็ยังอยู่นู่นเต็มเลย ทุก
พี่เชื่อว่ามันไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา เขาไม่ทำอะไรคนไทย
ของพี่นะครับได้รับผลกระทบยังไงบ้างไหมครับ
ก็เหมือนกันแหละค่ะ
แสดงวันนี้มานั่งนี้วัดดวง
วัดดวง <laughs> วัดดวง ค่ะ
นอกจากความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขของคนไทยที่เดินทางข้ามไปฝั่งกัมพูชาแล้ว สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ทั้งสื่อมวลชนที่หลายสำนักมาทำข่าวที่คลองลึกนะครับ แล้วก็สื่อแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่นี่จับตากันทุกวันก็คือในเวลา 9 นาฬิกาครับว่าด่านฝั่งปอยเปตหรือว่าฝั่งกัมพูชานั้นจะเปิดตามปกติหรือไม่ก็ปรากฏว่าภาพที่เห็นขณะนี้ก็คือเวลา 9 นาฬิกาครับด่านยังคงเปิดตามปกติ แล้วก็ปรากฏว่า ทันทีที่ด่านเปิดก็เป็นภาพที่คุ้นตานะครับก็มีทั้งคนแล้วก็ทั้งรถยนต์แล้วก็คนกัมพูชาที่ขี่รถจักรยานยนต์จำนวนมากนะครับเข้ามาในประเทศไทยโดยการเดินทางเข้ามาตอนนี้นะครับก็มีทั้งมาติดต่อซื้อของต่างๆแล้วก็มาทำธุรกิจแต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งหมดจะต้องรีบดำเนินการให้เสร็จก่อนเวลา 16 นาฬิกานะครับซึ่งเป็นเวลาตามกำหนดผ่อนผันของกองกำลังบูรพา คุณพัฒนัยคุณกุลธิดาครับมีรายงานข่าวนะครับว่าตอนนี้ที่กรุงพนมเปญนั้นมีการชุมนุมแสดงพลังรักชาติขึ้นมานะครับแต่ว่าในฝั่งปอยเปตนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีความเคลื่อนไหวของคนกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นแต่อย่างใดแต่ก็มีรายงานนะครับเรื่องของการตัดกระแสไฟนะครับว่าวันนี้นะครับในฝั่งปอยเปตก็ยังคงเหมือนเมื่อวานนี้ก็คือกระแสไฟตกแล้วก็มีบางจุดของปอยเปตที่มีไฟดับเป็นระยะระยะครับ